ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ หรือว่าจะเป็นเหรียญรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยใส่เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมใส่ได้เข้าทรงเป๊ะสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นแบบฝังเพชร CZ นั่นเองนะคะ แล้วสภาพของกรอบเนี่ยก็สวยงามเลยนะคะ สภาพดีนะคะ แล้วงานสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชม detail กันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านบนยกซุ้มหัวสิงนะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านเนี่ยนอกจากจะเป็นกรอบทองใบนี้นะคะ ก็มีกรอบทองแบบงานลงยาด้วย หรือว่าจะเป็นตลับทองฝังเพชรแท้ก็มีนะคะสำหรับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมหรือรุ่นอื่นๆที่ใกล้เคียงนะคะ ก็นี่เลยสวยงาม นะคะ แกะลายสวยชัดเจนดีนะคะ พอใส่แบบกรอบทองเนี่ยก็มีข้อดีอย่างนะคะ พอเราเลี่ยมกันน้ำใช้แล้วเนี่ยก็เวลาห้อยคอนะคะ ก็ห้อยบูชาเนี่ยก็จะไม่เรียกว่าไม่หนักมากนะคะ ไม่หนักเท่ากับตลับนะคะ นี่นะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง แกะลายแบบนี้อยากต่างๆ คือเข้าทรงเข้ารูปเหรียญเลยนะคะ แล้วก็มาชมอีกด้านหนึ่งกันดีกว่า อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ แกะลายเดียวกันทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะคินจะนำกรอบทองงานลงยามารีวิวด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวคินลืมรีวิวห่วงด้านบน นี่นะคะ ห่วงของเขา ชึบทั้งสองด้าน นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ แผ่นหลัง กรอบทองก็จะมี2แผ่นนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายของแผ่นหลังนะคะ วิธีใช้กรอบทองเนี่ยก็จะเลี่ยมกันน้ำหรือเลี่ยมพับหลังนะคะ หรือบางท่านเนี่ยคินเคยได้เห็นลูกค้าได้ยินลูกค้านะคะ เขาเรียกว่าแบบเลี่ยม3ชิ้นนะคะ ก็คือหน้าหลังข้างนั่นเองนะคะ ชืบ นี่ น่าจะพอ อันนี้เป็นลายพับหลังนะคะ สภาพใบนี้ก็สภาพดีเลยนะคะ เลี่ยมใช้ได้สบายๆนะคะ แล้วน้ำหนักนะคะ อยู่ที่เลขที่ออกก็คือ 5.79 กรัมนะคะ ก็ไม่หนักมาก ไม่หนักจนเกินไปนะคะกำลังดีแล้วก็ไม่บางเกินไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าขนาดเผื่อไว้นะคะ เผื่อว่าท่านไหนอยากเอาไปใส่รุ่นอื่นนะคะ เราเริ่มวัดจากตรงด้านล่างตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ ความกว้างที่หน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2.9 เซนแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 2.8 เซนนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ 2.8 เซนเช่นกันนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 4 เซนนะคะ ชึบ แล้วก็ด้านในนะคะ ความกว้างตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงล่างสุดตรงนี้จะอยู่ที่ 3.4 เซน แล้วก็ความกว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 3.2 นะคะ 3.25 นะคะ แล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 3.25 เช่นกันนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะอยู่ที่ 5.1 เซนนั่นเองนะคะ ก็เป็นกรอบทองเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ แล้วก็ใส่รุ่นอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นกรอบทองฝังเพชร CZ นะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็ร้านนะคะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองผ้าทองคำทองเก่านะคะ หรือพระเครื่องนะคะ ก็ยินดีรับเช่านะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ